อยู่ฮาร์วาร์ดมันไม่ดีเหรอครับทำไมถึงลาออกมันดีที่สุดในโลก
ใช่ดีที่สุดในโลกแต่มันมีการควบรวมของ 2 โรงพยาบาล โรงพยาบาลของผมเนี่ยชื่อ Brigham and Women Hospital ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใหญ่มาก ๆ ที่หนึ่ง และในบอสตันมีอีกที่หนึ่งชื่อ Massachusetts General Hospital 2 อันเนี้ย CEO คนเดียวกัน แล้ววันหนึ่งครับ CEO มาประกาศว่าเราจะควบรวม 2 โรงพยาบาลนี้ การที่จะควบรวม 2 โรงพยาบาลที่เป็นคู่แข่งแล้วมันใหญ่ขนาดเนี้ยจริง ๆ มันต้องมีการเตรียมตัว แต่นี่เขาบอกว่าคุณทำไงก็ได้รวมกันให้ได้ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มันใช้เงินไปกับการทำ rebranding เอา 2 โรงพยาบาลควบรวมกันไปหลายเป็นร้อยล้านอ่ะแล้วมันก็กะว่าเอา 2 โรงพยาบาลเนี่ยมาแชร์ทรัพยากรซึ่งกันและกัน มันจะได้กำไร
อืม
นะครับปรากฏว่ามันใช้ตังค์ไปแล้ว ระหว่างที่ใช้ตังค์เนี่ยตังค์ใหม่มันยังไม่มา มันก็เลยต้อง lay off คน
อืม
มันเริ่ม lay off แอดมินก่อน แปลว่าใครต้องทำงานแอดมินครับ
หมอเหรอครับ
โทรตามคนไข้เริ่มต้องไปยานี้ส่งไปถึงบ้านเขาหรือยัง
โอ
คุณจะมาตร้วจเมื่อไหร่ คืองานของเราก็หนักอยู่แล้วต้องมานั่งทำอะไรพวกนี้
มันไม่ใช่เรื่องของการรักษาอย่างเดียวแล้วมันเป็นเรื่องธุรกิจละ
เรื่องธุรกิจเต็มๆ ช่วงนั้นผมก็คุยกับผู้บริหาร คุยกับหัวหน้าว่าเราจะมีวิธียังไงต่อไปในอนาคตที่จะช่วยพวกเราได้บ้าง
ครับ
เพราะทำอย่างเงี้ยผมทำได้แค่ปีเดียวนะ ถ้าหลังจากนั้นมันไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่ามันต้องการคนมาช่วย ผมจะให้ทำงานแอดมินตลอดเวลามันจะได้ที่ไหนล่ะ เขาก็บอกว่ามันไม่มีทาง ถ้าอย่างนั้นมันไม่คุ้มค่าแล้วล่ะที่ผมจะอยู่ต่อ
พื้นที่แห่งการเรียนรู้และส่งต่อแรงบันดาลใจกดติดตาม LessonB กันไว้เลยนะครับ